ที่นี่ที่พิเศษออกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คำสอนในฝ่ายศาสนา พราหมณ์คือที่เรียกว่าที่คือศาสนาฮินดู ที่เราเรียกกันว่าศาสนาพราหมณ์ที่ไม่ใช่พุทธศาสนานั่นนะ ในศาสนานั้นเขาสอนมีอัตตา และศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์นี่ก็ได้มาสอนที่นี่ในแผ่นดินนี่ ด้วยเหมือนกันและบางทีจะมาสอนเสียก่อนพุทธศาสนาเลยซ้ำไป พอมาสอนก็ได้รับ การต้อนรับการนับถือ มันก็ผสมรวมกันดีกับไอ้เรื่องที่ว่ามันอัตตาอัตตามันแต่อ้อนแต่ออกแต่โดยสัญชาตญาณแต่ในท้อง ประชาชนเราจึง ฝังหัวมากในเรื่องมีอัตตา ขอพูดถึงคำว่าอัตตาในฝ่ายลัทธิฮินดู นนสักหน่อย คือมันมีตัวตนเป็นตัวตนเหมือนกับบุคคล บางทีก็เรียกว่าบุคคลในภาษานู้นก็เรียกว่าบุคคลก็มีชีโวก็มีอัตตาก็มี หลายคำแต่มีความหมายเป็นอัตตาทั้งนั้นแหละ บุรุษก็มี ถ้าถือตามนั้นมันกลายเป็นมีสามสิ่ง คือร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ตัวอัตตา ซึ่งยึดครองร่างกายและจิตใจ ไอ้ตัวอัตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สามเนี่ย บังคับกายบังคับจิตไปตามเรื่องเดียวกันมันเลยมีสามอย่าง มีกายมีจิตแล้วก็มีอนัตตามีอัตตา ส่วนพุทธศาสนาเอาออกไปอัตตาเอาออกไปเหลือแต่กายกับจิต ที่นี่มันก็มีปัญหาอะไรที่รู้สึกอารมณ์ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางพุทธศาสนาก็บอกว่านั่นแหละกายนั่นแหละ กายที่อยู่ในลักษณะเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นใจ นี่มันมีประสาทที่เราจะรู้สึก อารมณ์แล้วก็ตอนรับอารมณ์แล้วก็ส่งไปถึงจิตใจ จิตใจก็รู้สึกแล้วสั่งไปได้โดยไม่ต้องมีอัตตา อีกตัวหนึ่ง จะพูดง่ายๆเช่นว่าแม้แต่หญ้าบางชนิด มีใบกลางออกพอไปถูกเข้าแล้วก็หุบ จะว่านั่นมีอัตตาด้วย ไม่ยอมรับไม่ได้ไม่มีใคร รับได้ไม่มีใครรับลง ระบบประสาทในร่างกายมันก็พอแล้วที่จะทำให้รู้สึก ที่ฝ่ายพวกนู้นพวกมีอัตตาพวกฮินดูพวกพราหมณ์ก็ว่ามีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งเรียกว่าอัตตา คำว่าสิ่งสถิตอยู่ในกายกับใจบังคับกายและใจ อัตตานั่นแหละวิ่งมาทำงาน ที่ตาวิ่งมาทำงานที่หูวิ่งมาทำงานที่จมูกวิ่งออกมาทำงานที่ลิ้นที่กายที่ใจ ทำความรู้สึกโดยอัตตานั้น มันผิดกันอย่างนั้น เขาจึงต้องมีสามสิ่งมีอัตตามีกายและใจ สอนกันอย่าง น่าฟังก็น่าฟังน่าขันก็น่าขัน อัตตานี่มันสิงอยู่ ถ้าเรานอนหลับมันไปเที่ยว เรานอนหลับมันออกไปเที่ยว กว่ามันจะกลับมาจึงจะตื่น คือพอเราสะดุ้งตื่นอัตตาก็กลับมาทำงานหน้าที่ตามเดิม พูดไปถึงว่าอัตตาหลงทางที่เข้า มาไม่ได้ไม่รู้จักตื่น อันนั้นมันเรื่องของฝ่ายโน้นไม่ต้องพูด พูดว่าพุทธศาสนามีเพียงสองสิ่งคือกายกับใจ การรู้สึกอารมณ์ต่างๆอยู่ที่ระบบประสาทที่มีอยู่ที่กายไม่ต้องมีอัตตา ส่วนฮินดูที่เขาสอนอยู่นู่นมีอัตตาสิ่งแล้วมาสอนอยู่ก่อนพุทธศาสนาแน่ๆนะ เพราะเหตุว่า ชาวอินเดียนะมาที่นี่ ก่อนพุทธศาสนาก่อนพระพุทธเจ้าหรือก่อนพศ ชาวอินเดียมาแล้ว มันจึงสันนิษฐานว่าชาวอินเดียเหล่านั้นจะมาสอนลัทธิอินเดียต่างๆนานาสารพัดอย่างไว้ให้ ในเรื่องเป็นเรื่องฮินดูเป็นเรื่องฝ่ายพราหมณ์ กระทั่งเป็นเรื่องไสยศาสตร์ต่างๆนานาเรื่องผีเรื่องสางเรื่องเทวดา มาสอนให้ก่อนพุทธศาสนาเข้ามา ประชาชนของเราจึงมีหัวฝังอยู่ว่ามีอัตตามีอัตตา เพราะว่าโดยสัญชาตญาณแท้ๆตามธรรมชาติมันก็ชวนให้รู้สึกเป็นอัตตา แล้วได้รับคำสอนเพิ่มเติมเข้าไปอีกมันก็ยิ่งมีหนักเข้าไปอีก เด็กๆพอคลอดจากท้องแม่พอรู้นั่นนี่ก็ถูกอบรมให้รู้สึกเป็นอัตตาอัตตา โดยสัญชาตญาณก็เกิดเองอยู่ว่าพอมันเด็กมันได้รับอารมณ์ อะไรรู้สึกอยู่ในระบบประสาท มันก็เกิดความโง่ขึ้นมาได้เองว่ากูรู้สึก ทีแรกไม่มีรู้สึกว่ากูแต่มาพอมากินนมแม่ แล้วอร่อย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  จึงเกิดความรู้สึกว่ากูอร่อยตัวกูนี่เพิ่งเกิด เป็นผี ผีหลอกเพิ่งเกิด แต่มันก็มีอิทธิพลที่จะให้รู้สึกอย่างนั้น ทีนี้เด็กๆได้รับคำพูดแวดล้อมของพี่เลี้ยงของพ่อของแม่ของคนที่มาพูดด้วยมันพูดส่งเสริมเข้าไปอีก อะไรก็ของกูขับกล่อมเป็นของกู ว่าพ่อของหนูแม่ของหนูบ้านเรือนของหนูตุ๊กตาของหนูอะไรของหนูของหนูของหนูนี่ ก็ส่งเสริมอัตตาหนักขึ้นไปจนเต็มที่ เด็กๆเลย รู้สึกเป็นอัตตาเต็มที่ พอไม่ชอบขึ้นมาก็กูไม่ชอบพอชอบขึ้นมากูแล้วชอบ เมื่อเด็กๆเดินไปชนเสาชนเก้าอี้ชนเสาก็เตะเสาเตะเก้าอี้ มึงทำกูเจ็บกูเตะมึง นี่มันโง่ทีนึงแล้ว ที่ข้างพ่อข้างแม่หรือข้างพี่เลี้ยงจะไปตีเสาไปตีเก้าอี้อีกที ช่วยลูก ให้ลูกหายร้อง นี่มาสอนให้โง่หนักขึ้นไปอีก กว่าจะโตขึ้นพอดี มีตัวตนมีตัวกูเต็มอัตราเลย นี่ตัวอัตตาหรือตัวตนที่เป็นอยู่จริง เกี่ยวกับเรามันเป็นอย่างนี้ มีความรู้สึกว่าตัวตนมีความรู้สึกว่า ของตนตามมา มันมีความรู้สึกว่าตัวตนก่อนตัวตนตัวตนเป็นตัวฉันอย่างนี้ ถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับฉันมันก็เรียกว่าของฉัน มันจึงมีทั้งฉันและของฉัน คือมีทั้งอัตตาและอัตตนียา คำนี้คุณคงจะไม่เคยได้ยินนะอัตตนียา คือมันคู่กับคำว่าอัตตา อัตตาแปลว่าตัวตน อัตตนียามันแปลว่าของตน ตัวหนังสือแท้ๆแปลว่าเนื่องอยู่กับตนแต่พูดอย่างนั้นพูดลำบากก็พูดของตนเลย นี่ตนของตน เกิดความรู้สึกโง่ขึ้นมาเองจึงว่า ความรู้สึกอันนี้มันมาจากอวิชชาที่ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา กว่าจะรู้กลับตรงกันข้ามเป็นฝ่ายปัญญาเป็นฝ่ายโพธิลงที่ตายเปล่าข้าวโลกเราไม่รู้ก็มี เว้นว่าจะมารับการศึกษาธรรมะทางพุทธศาสนาอย่างเพียงพออย่าง ถูกต้องนี่ก็จึงจะมี แต่บางทีเรียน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 จน ไม่รู้จะเรียนยังไงก็ไม่เห็นก็มี มันเพียงแต่เชื่อว่าไม่มีว่าแต่ปาก จิตใจยังมี ยังมีตัวกูมีของกูขัดแย้งกันอยู่เรื่อยไป เมื่อมีตัวตนมันก็มีความหนักใจ มีของตนก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก แล้วก็มีปัญหา ถ้าความรู้สึกไปในทางบวก คืออร่อยหอมสุขสวยเนี่ยรู้สึกทางบวกนี่ ไปเกี่ยวข้องเข้า มันก็เกิดอัตตาอย่างบวก คืออัตตาที่จะเอาที่จะได้ที่จะรักที่จะถนอม นี่อัตตาบวก ที่ถ้ามันเกิด ตรงกันข้ามคือไม่อร่อยไม่น่ารักเผ็ดขมร้อนก็ตามมันก็เกิดอัตตาลบ กูไม่ชอบแล้วกูเดือดร้อนกูรำคาญอยู่ นี่อัตตาลบ ถ้ามันไม่มีบวกหรือไม่อาจจะปรากฏชัดว่าบวกหรือลบมันก็โง่เท่าเดิม มันสงสัยอยู่นะ นี่ต้องเรียนจากของจริง ไม่เรียนจากหนังสือ